สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับมื้อนี้พาเดินทางมาบ้านพ่อแต้มพี่น้องครับพามารับชมตองวดครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับโอ้ครับรถจอดเป็นแถวพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับเจ็ดสามครับพ่อแต้มให้ทั้งชุดบนชุดล่างเนาะครับท่านผู้ชมครับเจ็ดสามตรงๆทั้งบนล่าง เนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม รถจอดเป็นแถวเนาะครับเนาะครับมีหยังเกิดขึ้นเนาะอยู่บ้านพ่อแต้มนี่ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจังเขามารับชมมาเบิ่งน้ำกัน พูดนะครับโอ้ครับทีมงานไง
ก็เจ้าเมื่อคืนก็แต่แสนนี่ก็แสนกว่านี่ก็แสนก็เมื่อคืน
ครับผม เอา ท่านผู้ชมครับ
มามาเรามามามา
อ่ะครับพ่อ เอาสวัสดีครับพ่อ
มามามาเอา
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
มามาครับมามา
พ่อใจดีเจ็ดสามไหม ปู
ตัด๊เขาทั้งหมดทั้งล่างเลย
ตัดทั้งหมดเลยมา
หยอดเนาะเทือมันเข่าเทือมันเข่า
อ่า เนาะพ่อเนาะ
เทือว่าเข่าก็มี
แมนครับ
มันก็บ่แน่นอน
แต่ว่านี่สุดยอดอีหลีพี่น้องครับ
ยังไม่
เจ็ดสามพอแต้ม ให้ทั้งชุดบนชุดล่าง หลักสิบกับแม่น นะครับเนาะ
แม่น
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เอาพอเจดีคือว่า หมานหลายนะครับ ว่าไหน
กับพ่อได้ใส่อยู่ครับผม
หลวงพี่เอาลงใด
ยิ้มปุยปุยอยู่ท่านผู้ชม
เป็นบ้าไม่ส่งมาให้
เพราะว่าคันเรียกพ่อเจดีเขาแล้ว
มาเด
ตามด้วยรถ้
อมาเด้อครับท่านผู้ชม
โอ้ยบ่มีวางเขา
นี่ของเขาเด้
มิตรบังออก
อือมีแต่วางออก
เอาพอลูกดกหมาน้ำเพิ่นวะ
มานี่ครับมาสามใบ
หมานสามใบโอ
เจ็ดสาม้
คัน
อันนี้
พ่อคันพ่อเพราะว่า นั่นจะนำไหลด้วยเจ็ดสามเนี่ย
อ่า
แต่ว่าเขาก็ลงให้อยู่เขาก็ค่าใจอยู่
อืม แมน เนาะพ่อเนาะ
อืมอืมลง
ลงให้ทั้งบนทั้งล่างความนี้ท่านผู้ชม
อืม
อ่า เอาท่านผู้ชม
แต่ว่างวดนี้ปล่อยเก้าชุด
เก้าชุด
บนตรงๆ
บนตรงๆไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ เข้าตัวกลับถือว่าผิด
เข้าตัวกลับถือว่าผิด
แม่น
อ๋อท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
เอารถกันบ่
ฮะ
เอากันบ่
เอาก้อนก็ได้พ่อในบรรยากาศเข้าไปน้ำนี่ละพ่อ
มันทราบนะ
เอาทีมงานเอามันเราบอกว่าทีมงานได้มันเราบอกเอาทีมงานเพิ่นได้มันละท่านผู้ชม
เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว คนคนคนละแสนแล้ว
<laughs> เป็นยังไงเนาะคุณพ่อก็แปลกขี้เงียบแท้
แสนสาหัส
<laughs> อ่าครับพ่อกระแปดท่านผู้ชม
นั่งนั่งข้อตกวิวว่าขึ้นน้ำโม
อันนี้ กุกไงหุ่นเชฟไงพ่อเพชรพี่น้อง
เอาข้างนอกบอกเนาะ
เออเอาทั้งไหนก็ได้พ่อทั้งนี้ก็ได้
อย่าไปเอื้อนพ่อเพชร
ขึ้นน้ำนะ
เป็นไงเอิ้นไปยังครับ
ละ
นายกเพชรเหรอครับ
นายกเพชรอืมนายกเพชร
นายกเพชรพารวยครับผม ครับ
ครับผม
นี่ก็ประธานประธานเก้าแปดครับผม้
ประธาน โอ
ร่องพอลูก
ร่อง
ครับร่องพ่อแต้มครับ
เอาแต่เอาพ่อเจดีเป็นยังบัตรตำแหน่งยัง
สมาชิกครับสมาชิก
สมาชิกเอาขอเป็นสมาชิกเด้อผมก็เป็นสมาชิกคือกันเอาท่านผู้ชม
ครับ ครับผม ครับผม
มารับชมน้ำกันเอานี่ครับผมมาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ครับผม
สวัสดีค่ะ
นะครับมาครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังกินเนาะบัดโอ้ซอยจุ
ครับ
มาหลายก็ได้ซอยจุเนาะค่ะ
เอานี่
ครับครับ
กับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา
เอาค่ะมาเบิ่งนะคะ
เจ็ดสามบนเนาะครับเนาะ ชุดสรุปเจ็ดสามบนเจ็ดสามล่างครับ นี่ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ
สวัสดีค่ะพ่อแต้ม
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ น้องนาจูจ๋า นาจู
จูย้ายไปทางนี้ลูก
ผ่อนโทรศัพท์ให้แม่ก่อนลูก
เบาเบามาพี่
เบาก่อนเออ
มาเลยนะ นั่งมา
มานั่งพี่นะ
อ่าเนาะเพิ่นเพิ่นพรอยู่ตัว
เพิ่นเห็นมาเพิ่นอยากเข้ามาใกล้เพิ่นรู้จักเด้อนี่
อืม
อืม
เอานี่ชุดชุด
เอา ชุด อันนี้ชุดอ่า
อืมเนี่ย
ชุดตองวัดบ่พ่อเนี่ย
ชุดอ่าชุดวันที่สิบหกที่ผ่านมาชุดเต็ม
โอ้
ชุดเต็มนี่ชุดเต็ม
อ่า
ค่ะ
ผมได้ชุดตัดที่พอพอแต้มตัดให้แล้ว
แมน
เจ็ดสามตรงๆนี่ก็เจ็ดสามตรงๆท่านผู้ชม นะครับเนาะเป็นชุดที่พอแต้ม
ตัดข้างล่างข้างบนเลยนะพ่อ
แมน
<laughs> แต่พอแต้มก็บอกว่าจะทิมเด้อพี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เจ็ดสาม
มาอีหลีครับมาตัวที่พอแต้มนี่ว่า <laughs> ก่อนว่าเอาตัดเด้อคันบ่มักเนี่ยเจ็ดสาม
เดี๋ยวเราลงให้
เอา
เอฟ ซี ห้องกัน
บ่ได้ตัดบ่ได้
ค่ะ
บ่บ่ได้ตัด
ครับผม
เด้
อืม
อืมค่ะ
โอ
บ่ได้ตัด
้ เจ็ดสาม ตรงตรงๆ
สรุปโค้งสุดท้ายให้
อืม
เอฟ ซี
ครับ
ค่ะ
บ่ได้ตัด
มั่วแสดงว่ามั่วกินลกแล้วเนาะ
ยังยังยัง ว่าเสียใจอยู่
อ่าเอาพอ
ค่ะ
ตองวดท่านผู้ชม
วันนี้เอาไหมเนาะค่ะพ่อ
เอานี่เอางวดที่สิบห้า
ปากทางนี่
ครับ
ค่ะ
ต้องเอาสันในแม่มัน
สูตร
ว่าปรุงปรุง หอมแล้ว
ก็ที่ให้สุดเต็มเนี่ย จะได้มาหากันอีก
อ่าพ่อ
เออ
ค่ะ
จังมาตัดน้องพ่อเนาะ
ที่ว่าตัดให้มันเหลือสี่หางซ้ำซ้ำเก่า
ครับ
ค่ะ
อืม
เอองวดนี้เอาเอาตัวเต็มไปก่อน
ชุดเต็มบน
รับประกัน
ครับ
งวดนี้รับประกันเขาอีก
เขาอีก
ค่ะ
แม่นครับ
อ่า
เออ
เอารอพอแต้มจะตัดตัวไหนพี่น้องจะมาตัวตัดอีกบ่
แต่ว่าบ่ได้ตัดงวดนี้
ค่ะ
เอาอีกโค้งหนึงอีกโค้งหนึง
อีกโค้งหนึ่งเนาะ
ค่ะพ่อ
แม่นครับ
สี่ห้าหกนี่ลักใดพอเนี่ยลักสิบเก้าศูนย์หนึ่งนี่ลักหน่วย
ลักสิบ แม่นครับ
ครับท่านผู้ชม อืมเอา เนาะครับเอาพออันนี้คือให้เบิ้งสูตรได้พี่น้องเด้อ
แล้วเบิ่งสูตรเบิ่งสูตร
สี่ห้าหกหลักสิบ
อืม
นะครับเนาะ
เบิ่งรถ
เก้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วยในงวดที่แล้วห้าหกเจ็ดครับพอแต้มก็จับเจ็ดกับหกมาหลักสิบ สองสามสี่จับสองกับสามมาหลักหน่วย ท่านผู้ชมก็มาเจ็ดสามตรงๆทั้งบนล่างเอาพอ
แม่น อืม ใช่แหละ
เอาครับพอแต้มนี่
ที่เมียใหญ่
จะบอลี่ล่าได้พี่น้องครับพอแต้มลุยเลยลุยให้เลย
บ่บ่มันอืม
ยัง
เอาว่าเปียงเนี่ยเอาผักมาหลาย
อืม
อืม ๆเอามาด้วย
แสดงว่าบัดนาเฮาจะพักมาจะเอาเนี่ย
อืม
ซื้อเนี่ยสองขีด
เจ้าเนี่ย
เอาพักสาม
มาปน
เออเราจะพัก
กระมัง
ปนแถว
ดิ
ครับกด
หนึ่ง เมษายนหกหก นะครับท่านผู้ชม
เพื่ออยากโหลดเนาะต้องเป่าโหลดบ่
ครับ
อืมกินยังแม่เนาะไม่ไม่ไม่ใช่คือเขาแม่
เก้าชุด
ไม่คือพ่อใหญ่อยู่
เก้าชุดนี่จะเป็นชุดตรงๆเลยบ่พ่อ
ตรงๆเลยไม่ต้องกลับ
ค่ะ
ตะกี้สมัยตะกี้เนาะ แต่เป็นนุ่มกินได้ดีลาบ
เก้าชุดบนตรง
เดี๋ยวขึ้นได้เลย แล้วก็มันสารพิษหลายว่ากล้ากินหลายปี
กินอยู่นี่
อืม
แต่
แล้วท่านเลี้ยงเลยคือ
แต่วัดปูซีศูนย์ไปกินอยู่เนี่ยเขาจะมา
นี่เป็นบางส่วนเนี่ยได้ยังมันน้ำมันน้ำทานนะ อันนี้ว่ามันสารที่มีหลายเนี่ยบอกกิน เมื่อกี้ว่าท่านบอกใส่หัวหอย
เอาเปียให้วะเนี่ยลาบ
ๆสี่ห้าหก สี่ห้าหก หลักสิบท่านผู้ชม เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับหลักหน่วย
ใส่รวด ผมว่าข้านคนใส่นะ
จัดเลย เอฟ ซี จะได้กระบอกขาดทุน
<laughs> นี่ครับจัดเลยพี่น้อง ครับ นี่ครับมีพอแต้มเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมให้บนเจ็ดสามให้ล่างเจ็ดสามนะครับ
เปีย เอาเปียนะ
หกเก้าหกศูนย์ หกหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
มีพิมพ์
มันเดี๋ยวอยู่ห้องมากจุดไงเขาก็จะไปปลาปล่อยปลาแล้วเลยมัน
สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง อ๋อ เก่าชุดเต็มชุดบนตรงๆท่านผู้ชม
เก่งเก่งเอาอีกบ่ เอาอีกบ่ โอ้เอาอีก เอาสิ
ประมาณ
ยังไงพ่อ
ประมาณกาวาลอตเตอรี่มา
อืม
ขาย
ครับ
ค่อยสิตัด
อ่า
ให้มันเหลือสี่สุด
อ๋อครับพ่อ
ค่ะ
นะครับเนาะ
แสดงว่ามื้ออื่นลอตเตอรี่มา
จังมาชมชุดตัดน้ำพ่อ
แมนครับ
ครับผม
ตัด
มาเมื่อแรกตัดเมื่อแรก
มาแรกตามแรกได้บอกประกอบแบบ
ตัดเมื่อแรก
เอาคุณนะครับทีมงานรวยหลาย
มาตอนไหนตัดตอนนั้นค่ะ
ทีมงานมาจูได้นี่
มาจุมาจุโหนล่ะ
กินถึงหมด
เป็นตรงๆนะคะท่านผู้ชม
เอา
เออ
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
พ่อแต้ม
วันนี้ให้ไอ้นิ่งไปซื้อแก้สีที่ดอก
ครับ
เออ
นี่ครับ
วันนี้มั่นใจนะ
มั่นใจ
ค่ะ
จัดเลยครับจัดเลย
จัดเลยนะพ่อเนาะ
ใจ
อ่า
เลยพ่อแต้มบอก
นี่ครับ
ถ้าออกตัวกลับถือว่าผิด
ถ้าออกตัวกลับถือว่าผิดครับ
ครับผม
พ่อแต้มเพิ่นเป็นคนตรงๆพี่น้องผิดคือผิดครับ ถูกคือถูก สูตรก็มีให้เบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
ครับนี่คือชุดโค้งสุดท้ายครับมือมหาโพแต้มก่อนงวดที่แล้วนี่ครับผมโค้งสุดท้ายนะครับครับพอให้แค่นี้ครับสี่คู่บนก็มีเจ็ดสามร่างล่างพี่น้องครับล่างก็มีเจ็ดสามวิ่งเจ็ดนะครับผมโอ้เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนี่ครับชุดเต็มชุดบนตรงๆเก้าชุดนี่เป็นชุดเต็มพี่น้องหลักสิบคือสี่ ห้า หกหลักหน่วยเก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่งตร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 งๆนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับจังรอให้พ่อแต้มตัดให้พี่น้องเอาครับกราบ
ก ลอตเตอรี่มากประมาณจะ
ครับพ่อ
สองสามหมื่น
อ่ากราบขอบคุณขอบคุณพ่อแต้มเอาขอบคุณขอบคุณพ่อแต้มนะครับท่านผู้ชมเอาสุขกราบพร้อมนะพ่อเนาะอ่าเอาสุขภาพแข็งแรงพ่อเอาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อครับสุขุสุขคนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับเฮงๆรวยๆพอกันคลิปหน้านะพ่อเนาะสวัสดีครับ